ทางไทยฟลัดนะครับ ไปช่วยเรื่องน้ำท่วมมาตั้งแต่สมัยตอนรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ ก็ได้ทำงานร่วมกับทางรัฐบาลด้วย จนถึงน้ำท่วมครั้งนี้ก็ที่ผ่านมานะครับ ก็มีโอกาสไปช่วยที่ศูนย์สวพแล้วก็ทำงานร่วมกับภาคประชาชนหลายที่ เราก็พบว่าจริงๆแล้วเราเจอปัญหาในการ จัดการกับเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุแล้ว แต่ที่เราสงสัยช่วงนั้นผมสงสัยมากก็คือว่า ตอนนั้นรัฐบาลตั้งทำเรื่องฟื้นฟูเร็วมาก แล้วก็พัฒนาประเทศ ตอนนั้นเขาจะใช้ชื่อว่า New Thailand แต่ว่าไปมาเปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะมีคนเอาไปล้อว่าเป็นรัฐไทยใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนั้นคือในหลักการช่วยเหลือคนเนี่ยเราก็ตั้งคำถามว่าน้ำยังไม่ทันลดเลยทำไมรีบจะตั้งงบประมาณกันแล้วเหรออะไรเงี้ย แต่เขาก็บอกว่าไม่งั้นก็ไม่ทันนะครับ เราก็พยายามตาม คือเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรก็ตามดูตั้งแต่ตรงนั้น ดังนั้นเนี่ย ก็มีการตั้งคณะกรรมการที่เราได้ยินชื่อบ่อยมากก็คือกยน.เป็นคณะแรกก็จะมีชื่อคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเนี่ยอาจารย์ปราโมทนะฮะดร.สุเมธอะไรเงี้ยที่เราเคยได้ยินกันมา แต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มได้ยินข่าวใช่ไหมครับที่ว่านักวิชาการเหล่านั้นเนี่ยก็มีปัญหากับนักการเมืองที่ตั้งเข้าไปในคณะนั้น จนกระทั่งเราก็พบว่าอ๋อวิธีการแก้ปัญหาระดับต่อมาก็คือลดบทบาทคณะกรรมการนั้นลง แล้วก็ไปตั้งคณะกรรมการใหม่ ซึ่งก็ไม่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปมากนักนะฮะก็มีฝ่ายการเมืองที่สามารถที่จะตั้ง ข้าราชการประจำที่เขาเลือกได้เข้าไป แล้วก็มี ตัวแทนที่มันก็ไม่ใช่ตัวแทนของภาคส่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยังนั่งรอ เนื่องจากว่า ในตัวคำสั่งแต่งตั้งนั้นมีการระบุว่าคณะนี้จะต้องออกตัวแผนออกมาที่ทำให้เราเห็นว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง แล้วเราก็คาดหวังว่าแผนการตรงนั้นเนี่ยจะถูกนำมาทำประชาพิจารณ์กันว่าเพราะเรามีรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ มีกฎหมายไว้เรียบร้อย เราก็มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าแผนที่จะออกมาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันมีการไปออกระเบียบต่างๆ มีการไปตั้งคณะอะไรต่างๆออกมาเพื่อที่จะชะลอเรื่องนี้ออกไป คือชะลออย่างหนักเลย ชนิดที่เรียกว่ามีช่วงสงกรานต์ปีก่อนโน้นก็มีเวที ที่หนึ่งที่เกษตร แล้วก็ ใครฮะผมจะเรียกท่านหม่อมศรีรัตน์ก็เรียกมาถามว่าทางรัฐบาลว่า จะมีตรงนี้ออกให้ประชาชนรู้เมื่อไหร่ เพราะว่านักศึกษาปริญญาโทกับประชาชนแถวนั้นก็ตั้งคำถามเยอะ ทางรัฐบาลก็ตอบออกไปว่าเดี๋ยว หลังสงกรานต์นั่นหมายถึงสงกรานต์ปีนู้นนะ จะมีการเอาช่อง 11 กับไทย PBS เนี่ยมาชี้แจงให้ละเอียดเลย เดี๋ยวคงได้ดูแน่ๆ เราก็ตามดูมาทุกเดือนนะฮะ เราก็ไม่เจอสิ่งนั้นนะฮะ แต่สิ่งที่เราเจอคือเดี๋ยวหลังจากเวทีนี้ถึงจะเป็นรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ที่ผมพูดให้ฟังคร่าวๆพอนักข่าวจะได้จับ หรือท่านผู้สนใจจะได้จับเรื่องนี้ก่อนว่าเป็นยังไง เราก็พบว่า สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นหรอก เพราะว่าเขาไปตั้ง ธงเอาไว้ว่า ความรู้ที่เราจะได้รู้นะคือน้อยที่สุด เพราะว่าต้นเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยมีการจัดนิทรรศการน้ำที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเราก็เอาละนี่คราวนี้เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วเราจะได้รู้รายละเอียด แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือเราถ่ายรูปไว้ทุกบอร์ดนะฮะนิทรรศการน้ำไปดูที่ Facebook ของไทยฟลัดเนี่ยจะมีรูปบอร์ดทุกบอร์ดไม่ต้องไปดูเลย คุณก็จะพบว่าเป็นการเหมือนกับการเล่าเรื่องแล้วก็มีคือเดินเข้าไปก็ผ่านว่าพระราชดำริเป็นอย่างนี้แล้วก็มีที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้นะมันเกี่ยวกับไอ้ก่อนหน้ารัฐบาลนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะฮะแล้วจากนั้นก็จะมีเอาผลงานแต่ละหน่วยงานมาโชว์แต่ในส่วนที่คุณจะจัดการจริงๆเนี่ยกลับไม่มีการพูดถึง ผมก็เลยประเมินว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เป็นการบอกประชาชนว่าคุณจะจัดการยังไงแต่คุณกำลังเอามาโชว์ว่าหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ทำงานอย่างไรโดยที่ผมก็ได้ยินคนในหน่วยงานต่างๆก็บ่นเหมือนกันว่าให้เครดิตแต่ละหน่วยงานน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับภาพของท่านนายกต่างๆก็ไปดูในรูปได้นะฮะก็จะออกมาอันนั้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่คือเราประชาชนเรารอคำชี้แจงว่าคุณจะทำอะไรกับ ชุมชนเรากับตัวเรา จนล่าสุดกลายเป็นว่าออกเอกสารชื่อ conceptual plan ขึ้นมาซึ่งไม่มีแทบจะไม่มีรายละเอียดเลย แต่กระบวนการใหม่นั้นนำไปสู่การ ทำให้มีการคัดเลือกเอกชน ซึ่งเราก็ตั้งคำถามอีกเพราะว่าเดือนเมษายนนะฮะทางรัฐมนตรีท่านปลอดประสบท่านนายกหลายๆท่านเนี่ย ไปเยี่ยมดูงานที่บริษัทชื่อ K-Water ของเกาหลี นะครับจากนั้นมันก็กลายออกมาเป็นแผน conceptual plan กลายมาเป็น TOR แล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งในบริษัทที่กำลังจะได้รับงาน นะครับด้วยกระบวนการพิเศษที่ทำแบบนี้แหละว่าไม่ต้องมีการประกาศราคากลางดึงบริษัทอะไรต่างๆแต่ว่าใช้วิธีคัดเลือกเอา3บริษัทเลยนะฮะว่า3บริษัทนี้แหละแล้วเขาดูจากอะไรฮะดูจากเขาเรียกว่า company profile หมายถึงว่าส่งใบสมัครเข้ามาเนี่ยก็เอากรรมการ16คนมาเลือกแล้วว่าใครจะเป็นคนได้ผมก็เลยตั้งคำถามในใจว่าผมเลือกบริษัทตัวเก่งกับบริษัทคู่เทียบ2อันเนี่ยถือว่าได้ไหม นะฮะแล้วบริษัทคู่เทียบก็ส่งเอกสารเข้ามาแนบเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าเขาทำหรือเปล่านะครับได้แต่ตั้งคำถามไปเรื่อยๆซึ่งวันนี้แหละครับหลังจากที่เราแถลงแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการมาหาคำตอบในรายละเอียดกันต่อไปครับ
เกียร์ได้ยินพี่ไหมครับ เกียร์